สวัสดีครับผมสัมมปิเกษตรทำเงินครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับน้องพี่น้องได้มา ตรวจชม แปลงมั่นของทีมงานไร่สามพ่ออีกทีมงานหนึ่งนะครับน้องพี่น้อง อยู่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่นะครับพี่น้อง ไร่มองนี้ก็จะเป็นไร่ คนติดมั่นครับผมพี่น้องอย่าพาเบิ่งมั่นเพิ่นครับว่าจะมีความสวยความงามขนาดใดครับผมตอนนี้นุ่มคำพี่ก็ได้คุยกับทีมงานนะครับผมทีมงานของ คนติดมั่นนี่แหละครับผมก็เป็นทีมงานของไร่สามพ่อหรืออีกทีมงานหนึ่งนะครับผมอยู่อำเภอสิรินธรนะครับน้องพี่น้อง ตอนนี้ก็นุ่มคำพี่ก็ได้มาบอกวิธีการตัดยอด ตัดยอดในการจะ กระจายให้ทีมงานหรือผู้ที่สนใจในยอดพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นทุกท่านครับผมก็ มาบอกวิธีการตัดว่าสมควรตัดจักไปเนาะพี่น้องเนาะและระยะห่างของการตัดต่อขอหนึ่งนี่ จะมีความสูงความยาวขนาดใดพี่น้องและความยาวของแต่ละยอดนี่จึง
ทำกัน
ประมาณจะกี่กี่ยอดครับผมพี่น้อง
ทำกันเนาะ
โอ้สวยงามสวัสดีครับน้องกันพี่
สวัสดีครับผม
วันนี้กลับมาเบิ้ง
คือเก่าคือเก่า
คือเก่าเนาะ มาตรวจชมแปลงมันทีมงานบ่
มันคือเก่า
ทีมงานของ ไร่สามพ่อ สวนของ สวนมันของคนติดมันนะครับเนาะ
ติดมันครับ
คนติดมันครับผมนี่กลับมาเบิ้งโอ้สวยงามพี่น้อง ยอดมันมันนี้ก็จะเป็นมันม่วงโพโพครับผมโพโพสวีทครับผมพี่น้อง นี่ค่อนข้างจะว่า
ประมาณนี้ล่ะพอดี
ดินมึงนี้
ขันเหย้า ขันเหย้าลายกับมัดบ่ได้เด้
ดินมึงนี้ครับผมพี่น้องจะเป็นดินทรายเนาะนุ่งพี่น้องเป็นดินทรายดำเนาะ
ใช่จังได๋ดอกใส่ขาวขาว
ทรายขี้เถ้าทรายยังก็ทรายเถ้า
เอื้อนใส่ขี้เถ้าบ่
ทรายขี้เถ้าครับผมพี่น้อง
ใส่ปูปู
ทรายผูโอ้มองนี่นี่นุ่งพี่มาเบิ่งพาเพิ่นมาเบิ่งดินจังสี่มันเหมาะสมในการปลูกมันหมาก
เบิ่งหัวบ่
บ่นี่เบิ่งดินมึงนี่นะนี่นี่มาขี่เบิ่ง นี่นี่พี่น้อง ให้นุ่งพี่กวดให้เบิ่งครับผมพี่น้อง
มีหัวอยู่บ่ล่ะ
บ่มีหัวบ่ได้หัวครับผมขออนุญาตเด้อ
ลองมือ
โอ้นี่พี่น้องเป็นดินแบบว่าบุบบุงเลยครับผมนี่
น้อยมี
โอ้นี่กำลังนี่อันนี้
เอาว่าท่านขวดไว้
โอ้นี่
เอาคำพี่มือสีดำ
เออโอ้หัวใหญ่เลยตัวนี้
ไอ้
นี่เด้อ
อุ้ย อืมพูด
โอ้หัวยาวเลย นี่นี่ เป็นดินทรายดำโอ้นี่ครับผมกำลัง
จักมือเนาะนี่
นี่ครับ อายุจักเดือนแล้วครับผมนี่ โอ้ยก็มี
เดือนสิบเจ็ด โอ้ยก็มี
นี่นี่โอ้ โอ้นี่พี่น้องมันม่วงพ่อโพดเดือนเศษๆครับผมอันนี้ดินอันนี้จะเป็นดินแบบ ดิน
ดินทรายดงหรือทรายขี้เถ้าเนี่ยทรายดงทรายดงขี้เถ้าบ่แม่นเนี่ย
ทรายดงทรายขี้เถ้า นี่พี่น้อง ทรายดงว่ะพี่น้องนี่นี่เป็นทรายว่าเป็นผุๆครับผมพี่น้อง
ถือกดึกดินละลายเออถือกน้ำละลายเลยเนาะ
นี่ ครับผมถึงหน้ามดแนนครับผมพี่น้องเป็นทรายที่มดแนนครับผม ก็ถึงหน้ามดแนนครับผมพี่น้องมดแนนครับอืมยินดีครับผมพี่น้อง
ถือว่าดินดีเนาะ
นี่สภาพยอดมั้งนะ โอ้ยอดอุดมสมบูรณ์พี่น้องนี่บ่มีแมลง
ครับงามงาม
งามงามพี่น้องนี่
มาตรฐาน
นี่กอหนึ่งเงาหนึ่งพี่น้องค่อนข้างที่จะว่า
เนอะรุดทิมละ
โอ้หากระมีครับผมพี่น้องรุดแล้ว
มันลายแห้งเนาะ
นี่ครับผม หลายพี่น้อง นี่ครับผมค่อนข้างว่า กิ่งหนึ่งนี่จะมีลายหยอดออกมาเลยพี่น้องจะแตก นี่แหละครับผมหลักการการปลูกมันหวานญี่ปุ่นก็เคยบอกทีมงานไปหลายทีมงานไปหลายสาขาแล้วนุ่งพี่น้อง
แม่น
การปลูกก็ต้องดูแลน้ำต้องถึงพี่น้องน้ำต้องถึง ความใส่ใจตรงนี้ครับผมดินต้องปรุงให้ดีครับผมก่อนจะปลูกพี่น้อง ก็มีหลายสาขาก็สอบถามเขามานะครับเนาะว่าเป็นหยังคือ มี ใบหงิกเนาะใบหยิก อันนี้บอกก่อนเลยครับเป็นใบหยิกอีกนึงมานี่นี่ครับผมนี่นี่พี่น้องนี่นี่ใบหยิกประมาณนี้ครับผม
เป็นโรคเนาะ
นี่นี่ครับผม นี่พี่น้องใบหยิกตัวนี้เนี่ย เนี่ย ซึ่งในแต่ทีมงานที่ได้รับยอดไปนี่ มันจะมีปรับปนกันไปนะครับซึ่งเข้าครับ
เทิงเกิดจาก
เกิดจากอากาศ
มาเองนำแน่
มา มามาต้นพันธุ์ครับผมพี่น้อง
อากาศแล้วก็ยอดพันธุ์มันอยู่มาโดนแห้งเนาะ
ครับผม ยอดพันธุ์ครับผมซึ่ง
มันกลายพันธุ์ไปแนวนั้น
ครับผมซึ่ง ทีมงานไร่สามพ่อนี่จะพยายามคัด ยอดมันจาก จากหัวพี่น้องคือซึ่งจากจากยอดต่อยอดจากสองสามรุ่นนี่ก็สิบ่ให้ใส่นะครับเนาะจะเป็นการจะเอามาเอาไป เพาะจากหัวมาให้ทีมงานอีกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็จะได้แนะนำทีมงานว่า ในกรณีที่ว่ายอดมัน ที่ตัดจากยอดจากสองสามรอบก็จะให้เปลี่ยนออกมาจากหัวเนาะเพื่อให้เป็นการพัฒนา สายพันธุ์ให้บ่ให้เขา กลายพันธุ์นะครับผม
กลายพันธุ์กลายพันธุ์
เพื่อเพื่อจะหลีกเลี่ยงโรคประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เนี่ยเนี่ยถ้าบ่เกิดก็จะเป็นสีแล้วพี่น้อง จะเป็นขิงเป็นสีแล้วครับบ่ใหญ่บ่โตโอเคครับผมเลยพี่น้อง ครับผมกับ นี่นะครับผม ยอดมัน
วิธีการตัดน้องมื้อนี้ก็ได้มาบอกวิธีการตัด
นี่ครับ ครับผมวิธีการตัดให้ทีมงาน อำเภอสิรินธรของคนติดมัน
ติดมันคนติดมัน
ครับผม <laughs> แล้วครับผมมาบอกวิธีการตัดยอดของทางไหลสามพองเฮา
ตัดสัตว์ สาขาไหลสามพอกันนะเนาะ
สาขาอีกสาขาหนึ่งครับผมอยู่อำเภอสิรินธรนี่แหละครับการตัดยอดทางไหลสามพอก็จะตัดสีเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ยก็จะให้เหลืออยู่ประมาณนิ้วนึงเนาะพอขอมือนึงนะครับผมพี่น้องนี่
ประมาณนั้นจากตาลงมา
จากตาลงมาผมพี่น้องขอขอมือนึงนะครับเนาะใบที่เหลือเนี่ยก็เหลือประมาณเจ็ดถึงแปดยอดครับผม เจ็ดถึงแปดยอดวิธีการปลูกในกรณียาวๆสิก็เสียลงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาตอนเดียวเนาะ
ครับผมมาต่อเดียวท่านในกรณีว่า ตาเขายาวสิเนาะพี่น้องเนาะค่อนข้างว่ายอดพันธุ์ตัวนี้
อืม ตาห่าง
ตาห่างงามแม่ง
ยืดงามเร็วงามเร็ว
<laughs> อันนี้คืองามแห้งพี่น้องถ้างามแห้งกับเสียลงตาเดียวนะครับผมถ้าในกรณีว่าคอเขาสั่นกับเสียลงสองคอได้ครับผมพี่น้อง
อยาก
นี่นี่นี่พี่น้องประมาณนี้พี่น้อง เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะผมก็สามารถเสียลงสอง
ขอทีขอที
คอที่ครับผมก็เสียลงสองคอให้นี่จูดินครับพ่อนะครับขอให้สองจูดินครับผมพี่น้องอันนี้แหละครับผมคือยอดพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นที่สมบูรณ์แบบมากครับผมของ
ครับ
ไร่คนติดมันครับผมอำเภอสิรินธรนะครับนอกถ้าผู้ใดสนใจในยอดพันธุ์มันหวานของ อำเภอสิรินธรของคนติดมันครับผม ทีมงานของไร่สามพองเฮาเนี่ยครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพื่อนได้นะครับน้องพี่น้องเบอร์โทร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเขียนไว้อยู่ครับเบอร์โทรนะครับน้อง เบอร์โทรเพื่อนนะครับน้องก็ศูนย์แปดสามครับผม
ครับผม
หกแปดสอง สองสี่ เก้าหกครับผมพี่น้องอันนี้เบอร์โทรเบอร์ตรงของคนติดมันเลยครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพื่อนได้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดที่สนใจครับผมก็โทรมาสอบถามพิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านโน่นกอ
คนติด ครับ
ตำบลโนนกออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่แหละครับผมถ้าผู้ใดสนใจจะมาเบิ่งแปลงหรือมาเบิ่งวิธีการปลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง
ครับ
วิธีการปลูกว่าเพิ่นปลูกจังไดคือได้ยอดพันธุ์ งามจังซี่นะพี่น้องเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามเบอร์เมื่อกี้ได้นะครับเนาะหรือจะเบอร์ผู้ดูแลก็ได้ครับผม
มีปะ
มีบ่ครับ
จำได้ปะครับ
นี่เอาเบอร์ผู้ดูแลก็ได้ครับ
ศูนย์แปดสามครับ
อ๋อครับผม
แปดสาม
สามแปดศูนย์
ครับผม
สามแปดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดสองครับ
เก้าศูนย์
ผมเก้าศูนย์เจ็ดสองนี่นะครับผมผู้ที่เพิ่นดูแลอยู่สวนประจำครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผมอันนี้คือสวนมันหวานของ
สอง
คนติดมันนะครับเนาะทีมงานคนติดมันก็เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งของไร่สามพ่อของเราครับเนาะ
ครับทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันผมพี่น้องกับฝากครับผม
ก็ได้มาพอกันจนได้เนาะ
ได้มาพอกันจะได้ครับ
<laughs>
<laughs> ทีมงานคนติดมันครับ ทีมงานไร่สามพ่อนะครับผมเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่ ได้เข้ามา เยี่ยมชมสวนไร่มันหวาน ของคนติดมันครับผมเนาะมื้อนี้ก็ มื้อนี้หนุ่มคำพี่และกับบ่าวท่านนะครับเนาะก็จะได้พาไปเบิ่งแปลงมันในหลายหม่องครับผมที่จะเป็นทีมงานของไร่มันหวานญี่ปุ่นสามพ่อนะครับเนาะก็ฝากครับผมถ้าผู้ใดสนใจจะเข้าร่วมทีมงานของ ไร่มันหวานสามพ่อก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะเบอร์หนุ่มคำพี่กะเดี๋ยวให้หนุ่มพี่เป็นฝากเลยครับผมหนุ่มพี่ฝากเบอร์นะครับ
ก็ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับผม
ศูนย์สี่สอง
ครับผม
แปดสามสองหนึ่ง
ครับผมนี่แหละครับคือเบอร์หนุ่มพี่เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผมพี่น้องแล้วก็เบอร์บ่าวท่านนะครับผมคือเบอร์ผมเองเลยครับผมถ้าโทรมาบ่ติดเบอร์หนุ่มพี่ก็โทรมาเบอร์บ่าวท่านก็ได้ครับผม ศูนย์เก้าแปดครับผมพี่น้องแปดไอ้สี่แปดหกสองเก้าแปดแปดครับผมสองเบอร์เนี่ยผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะ
ครับผม ก็เทิงเทิงหัวมันเนาะ
มื้อนี้ ถึงหัวมันถึงยอดมัน กะเขารวมกลุ่มทีมงานกะโทรมาได้ครับผมทั้งสองเบอร์นี่แหละครับเนาะและฝากพี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube สัมมะปิ เกษตรทำเงินนะครับเนาะว่าสองหนุ่มสองมุมนี่แหละครับ จะพาไปเบิ่งเกษตรทำเงินอย่างไรเบิ่ง สาขามันหวานญี่ปุ่นอยู่จังหวัดและอำเภอใดต่อไปนะครับเนาะฝากติดตามผมเนาะแต่มื้อนี้หนุ่มพี่และบ่าวท่านแล้วก็พี่พี่ยังเนาะครับ
พี่ตู
พี่โตครับผมก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
ม <laughs> สวัสดีครับ โอ้นี่งามงามงามแม่ ไหนตัวเนาะตั้งพี่เนาะครับผม ประมาณนี้มัดนี่มัด มัดนี่มัดสิละ งาม ไอ้บ่ได้ปลูกอีกบ่ครับ